อย่างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่าอาจมีครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องระวังครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูสถานการณ์จริงในการขับรถนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ว่า เราจะคาดเดาสถานการณ์เพื่อนๆบนท้องถนนยังไงนะครับ โดยที่เราขับรถไปเนี่ยนะครับ เราก็จะดูว่าเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่บนท้องถนนเนี่ย เขาจะทำอะไรต่อหรือเขากำลังต้องการจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสถานการณ์จริงนะครับ ว่าเราต้องรับมือยังไงนะครับ บนถนนจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้นะครับก็จะไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่เคยขับรถออกถนนใหญ่เลยนะครับ เราจะ อ่านใจ เพื่อนๆที่อยู่บนถนนยังไงนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆดูไว้ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ สำหรับบนถนนจริงนะครับ การขับรถเนี่ยนะครับ เรา ไม่ใช่ว่าแค่ต้องขับรถไปอย่างเดียวนะครับ เราต้องดูสถานการณ์นะครับ อ่าน ใจเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่บนถนนว่าเขากำลังทำอะไรนะครับ ด้วย ลักษณะกายภาพ นะครับของรถนะครับ อย่างเช่น การเปิดไฟเลี้ยว การ เบี่ยงรถนะครับ แล้วก็ สถานการณ์ต่างๆนะครับ เราต้องคาดเดานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา guideline ให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ที่เพิ่งขับรถมานะครับ ขับรถยังไม่เร็วนะครับ ก็ สำหรับรถโล่งๆอย่างนี้นะครับ ความเร็ว ประมาณ 60-80 ผมว่ากำลังพอเหมาะพอดีนะครับ อย่างด้านหน้านะครับ มีคนข้ามถนนนะครับ ทางม้าลายนะครับ เราก็ต้องระวังนะครับ ดูเวลามองดูรถนะครับ ช่วงรถโล่งๆเนี่ย คนจะขับรถเร็วนะครับ เราต้องดู มองไกลๆนะครับ ว่ามีรถรอกลับรถไหมนะครับ มีคนรอข้ามถนนไหมนะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไปนะครับ การ จำกัดความเร็วของเราถือเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะครับ เรายังเบรกได้ทันนะครับ แต่ถ้าเราขับด้วยความเร็วเยอะๆนะครับ เราเอารถไม่อยู่แน่นอนครับ ถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ความเร็วนะครับ ความเร็วในการขับรถนะครับ ในบริเวณที่เราไม่เคยไปนะครับ เราจะใช้ความเร็วเยอะครับ ใช้ความเร็วประมาณเหมาะสมครับ ช่วงราวๆ60-80เนี่ยผมว่ากำลังพอดีแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ เคยมาก่อนเคยมาครั้งหนึ่งว่าประมาณนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะเพิ่มความเร็วเป็น100ก็ได้ครับ นะครับ การขับรถนะครับ หูตาต้องไวครับ ต้องดูสัญลักษณ์ ไฟเลี้ยวไฟเบรกให้ดีครับ นะครับเลนข้างๆเลนเรานะครับ ดูให้ดีครับ และรวมทั้งเราด้วยนะครับ เมื่อเราจะเลี้ยว นะครับ เราก็ต้องเปิดไฟสัญญาณให้เพื่อนๆบนถนนได้รับทราบนะครับ ว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆรู้นะครับ เขาจะได้เตรียมตัวทันนะครับ ในการขับรถนะครับ ในการอ่านใจในการอ่านพฤติกรรมเพื่อนๆร่วมทางนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการขับรถที่ดีนะครับ เป็นการคาดหมายนะครับว่าเขาจะทำอะไรนะครับ อย่างด้านหน้าเขามีการเบรกนะครับ แต่ มันมีไฟเขียวนะครับ เราก็ต้องเดาว่าอาจจะเพิ่งไฟเขียวนะรถยังออกตัวได้ไม่เยอะนะครับรถกำลังชะลอตัวในการออกตัวนะครับ เราก็อย่าเพิ่งเร่งส่งนะครับเราก็ชะลอตามเขาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขับตามเพื่อนๆไปครับ การขับตามเพื่อนๆไปเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าเรา ความเร็วเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วเราก็ มีเพื่อนเป็นกำบังให้นะครับ เวลาขับรถนะครับ เราต้องมองซ้ายมองขวานะครับ มองดูเลนข้างๆว่าเขาต้องการจะทำอะไรนะครับ ถ้าเขาเบี่ยงมาทางเลนเรานะครับ โดยที่เขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราก็ชะลอก่อนนะครับเผื่อเขาจะเลี้ยวนั่นแหละครับเขาจะแซงเผื่อเขาจะเปลี่ยนเลน แต่เขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราก็ต้องชะลอนะครับ อย่า เพิ่งพรวดไปนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ การขับรถนะครับ ก็ต้องมองไกลสลับมองใกล้นะครับ มองไกลดูนะครับข้างหน้ามีไฟแดงนะครับ เขาเบรกกันหมดเลยนะครับ เราก็ชะลอรถนะครับ เตรียมตัวเบรกเราเริ่มเบรกปุ๊บเพราะเราไม่ได้ขับมาเร็ว เราไม่จำเป็นต้องเบรกตั้งแต่ไกลๆนะครับ เข้ามาใกล้ๆค่อยเบรกก็ได้ครับ เพราะรถเราก็ยังไม่ค่อยเร็วนะครับ พอเข้ามาปุ๊บพอเราเบรกปุ๊บเนี่ย รถมันจะนิ่มกว่านะครับ ในการที่เราเบรก จ้อๆนะครับ เบรกมาแรงๆแล้วเบรกเลยเนี้ยมันจะ ทำให้รถนะครับ เวลาเบรกเนี่ยเราจะหัวทิ่มนะครับ แต่ถ้าเราชะลอมาเรื่อยๆชะลอชะลอชะลอมานะครับ ความเร็วอย่างเหมาะสมนะครับ พอใกล้เสร็จแล้วเราค่อยเบรกนะครับ เบรกแบบนุ่มๆนะครับ มันจะทำให้ ผู้โดยสารรถไม่เกิดอาการเวียนหัว ไม่เกิดอาการ เมารถนะครับ อันนี้ก็ฝากแนะนำเพื่อนๆไว้นะครับ เวลาเราขับรถนะครับ เราต้องขับให้นิ่มที่สุดนะครับ ปล่อยตัวนะครับ ออกตัวนะครับ เราก็ ยกเท้าออกจากเบรกค่อยๆยกนะครับพอรถไหลปุ๊บรถไหลแล้วเติมคันเร่งนะครับค่อยๆเติมไปนะครับ ค่อยๆเติมไปนะครับ เวลาขับก็มองกระจกซ้ายขวานะครับ ว่ามีมอเตอร์ไซค์มาเบียดไหมนะครับ มีใครต้องการเปลี่ยนเลนไหมนะครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้รถข้างหน้าเราแตะเบรกหน่อยนึงครับผมเพื่อทิ้งระยะห่างนะครับ ด้านหน้าเขาออกขวามานะครับนั่นไงครับเขาเปลี่ยนเลนนะครับ โดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราก็ต้องดูพฤติกรรมเพื่อนๆด้วยนะครับ ในเมืองนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ บางทีก็จะมีจอดข้างถนนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเรา สมมติว่าเราวิ่งเลนที่2นะครับ มันจะมีรถชอบมาจอดเลน1นะครับ พอมอเตอร์ไซค์เขาเบี่ยงหลบนะครับ เราก็จะไปชนมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆให้ระวังด้วยแล้วกันนะครับ เวลาขับรถนะครับ เราก็ต้องดูดีๆนะครับ สังเกตรถซ้ายรถขวานะครับ อย่างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่าอาจมีครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องระวังครับ มอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับ มองซ้ายมองขวาไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ค่อยๆขยับไปครับ อย่างนี้แหละครับ เราต้องอ่านนะครับ ว่าข้างหน้าฝั่งซ้ายนะครับเบรกกันเขาเบรกทำไมนะครับ ทั้งที่ ด้านหน้าเขาโล่งแสดงว่ามันต้องมีรถออกมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับไว้เป็นเทคนิคในการขับรถนะครับ เวลาเราดูถนนเนี่ยเราต้องอ่านนะครับ อ่านเกมนะครับ ไม่ใช่ว่าขับไปเฉยๆนะครับ อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ วิธีที่เราจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ เราต้องอ่านใจนะครับ เพื่อนๆบนถนนให้ได้นะครับ เราต้องคาดเดาสถานการณ์นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ยกเท้ามารอที่เบรกครับ ไม่เป็นไรครับ เรา เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ด้านหน้าเขาเบรกกันนะครับ แสดงว่าอาจจะติดไฟแดงหรือว่ายังไงนะครับ ติดไฟแดงจริงๆด้วยครับนะครับ เราก็ชะลอรถนะครับ ค่อยๆแตะเบรกครับ ค่อยๆแตะเบรกนะครับ ชะลอรถนะครับ ให้ช้าลงนะครับ พอใกล้คันข้างหน้าเราก็ ค่อยหยุดครับ มันจะนุ่มๆนวลๆนะครับ เราจะเบรกนุ่มนวลไม่หัวทิ่มนะครับ เวลาเพื่อนๆนะครับ เบรกรถ อย่าเบรกกระทันหันนะครับ ให้เรา ดูข้างหน้าตลอดนะครับ ข้างหน้าด้านหน้านี้เป็นหลักเลยนะครับ ส่วนเลนซ้ายเลนขวาเลนหลังเนี่ยเราก็ต้องพึงระวังนะครับ อย่างคันข้างหน้าเขาเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็จอดเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ไปครับ ทิ้งระยะห่างนิดนึงเผื่อ มีมอเตอร์ไซค์ออกมา ถ้าไม่มีนะครับ เราก็ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ การทิ้งระยะห่างหน่อยนึงนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ปลอดภัยมากขึ้นในการเบรกกระชั้นชิดนะครับ อย่างข้างหน้าเรามองไปแล้วนะครับ เราเห็นว่ามีไฟแดงนะครับ เพื่อนๆเขาเบรกกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราชะลอนะครับ ค่อยๆถอนคันเร่งลงมาเล็กน้อยนะครับ พอเรารู้สึกว่าเราเข้าใกล้รถข้างหน้าเราก็ปล่อยไหลครับ ปล่อยไหล พอเข้าใกล้เราก็แตะเบรกหน่อยนึงครับ ค่อยๆแตะเบรกค่อยๆเบรก ค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยเบรกนิดนึงนะครับ ให้รถชะลอนะครับ พอถึงจุดที่เราจะจอดเราก็ จึ๊บ นี่ครับ เราก็จะเบรกได้อย่างพอดีนะครับ เราจะไม่เบรกแบบหัวทิ่มนะครับ มันก็จะช่วยให้ผู้โดยสารนะครับ ไม่เมารถนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถ นำไป ปฏิบัติตามได้นะครับ ออกตัวนะครับปล่อยคันเร่งนะครับเติมคันเร่งนะครับค่อยๆไปครับ ด้านหน้า เขาเลี้ยวขวากันนะครับเลนเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ เติมคันเร่งไปครับ คันหน้าแท็กซี่เขาจะออกขวาหรือเปล่านะครับออกขวาจริงๆด้วยครับไฟเลี้ยวไม่เปิดนะครับ เราก็ต้องอ่านนะครับอ่านพฤติกรรมเพื่อนๆบนถนนนะครับ เราก็ตรงไปในเลนของเรานะครับไม่ต้องไป มือเรามือใหม่ครับเรามือใหม่เราก็ต้องขับตาม สภาพของเรานะครับ อย่าไปฝืนนะครับอย่าไปเร่งกับเขาอย่าไปขับเร็วอย่างเขานะครับเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ เราไม่ได้เก่งเท่าเขาประสบการณ์เรายังน้อยกว่าเขาเราก็ทำที่เราเท่าที่เราทำได้ครับ ใครจะขับ เปลี่ยนเลนใครจะกระโชกโฮกฮากนะครับใครจะออกตัวแรงนะครับปล่อยเขาไปครับ เรายังไม่ถึงขนาดนั้นครับ เราก็ ขับในแบบที่เราขับครับ นะครับ พอเข้าใกล้แล้วก็แตะเบรกนะครับปล่อยไหลนิดนึงนะครับพอเข้าใกล้แล้วก็แตะเบรกลงครับค่อยๆแตะค่อยๆแตะครับค่อยๆพอใกล้จุดเราก็ยกเท้านิดนึงครับ ตอนนี้รถไฟเขียวครับ ไฟเขียวแล้วนะครับ ออกตัวแล้วก็เติมคันเร่งไปเลยครับผม นะครับเราต้องคาดเดาสถานการณ์ให้ได้นะครับ เราต้องเวลาขับรถเนี่ยครับ อย่างด้านหน้านะครับมีรถเข็นนะครับสวนเลนมานะครับรถฝั่งซ้ายเขาต้องออกขวาแน่นอนนะครับแต่เขาชะลอแล้วนะครับเขารอให้เราไปก่อนนะครับ เราก็ไปนะครับ ข้างหน้าแท็กซี่เขาเบรกนะครับเราก็ต้องเบรกอย่าเพิ่งออกขวานะครับเพราะว่ามีรถมานะครับ เนี่ยถ้าเราออกขวาไปจ้าเอ๋แน่นอนครับ แล้วก็เบรกก่อนนะครับแล้วก็ดูนะครับดูเลนขวาครับไม่มีรถมาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อเลี่ยงรถแท็กซี่นะครับ เพราะแท็กซี่เขาขับช้านะครับเขาจะรอผู้โดยสารนะครับ เราก็ตามไปนะครับ ขับตามไปเรื่อยๆครับขับในเลนของเราครับ ด้านหน้าไฟแดงนะครับแล้วก็หยุดนะครับด้านหน้านะครับมีรถจอดอยู่นะครับแท็กซี่ออกมานะครับนี่แหละครับเราต้องเดาสถานการณ์นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็บีบแตรนะครับ วิธีบีบแตรนะครับ อยากให้เพื่อนๆฝึกในการบีบแตรนะครับ เวลาบีบแตรเตือนเพื่อนๆบนถนนนะครับให้บีบ2ครั้งครับนุ่มๆนะครับ2ครั้งติ๊ดๆนะครับ มันจะ soft กว่าติ๊ดนะครับถ้าเราบีบติ๊ดยาวๆเนี่ยมันจะดูแข็งๆนะครับ เพื่อนๆเขาอาจจะ มี ความโมโห หัวร้อนขึ้นมานะครับแต่ถ้าเรา ฝึกนะครับในการบีบแตร2ครั้งติ๊ดๆเนี่ย มันจะดู soft กว่านะครับ ดู soft กว่าทำให้คนที่เขา ได้ยินเสียงเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเราเตือนเขานะครับเดี๋ยววันหลังนะครับผมจะมาแชร์นะครับ วิธี กดแตรยังไงนะครับให้ soft นะครับ ให้นุ่มนะครับ เพื่อนๆบางคนยัง ไม่ค่อยถนัดนะครับในการกดแตร2ครั้งนะครับ ไม่รู้กดยังไงกดทีเดียวมันก็ไม่ไปกดต้องกดยังไงนะครับ เดี๋ยววันหลังผมมาสอนนะครับฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมา แนะนำวิธีการกดแตร2ครั้งนะครับ ว่ากดยังไงนะครับต้องฝึกยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับการขับรถนะครับ ในสถานการณ์จริงในการคาดเดา ของเพื่อนๆนะครับว่าเขาต้องการทำอะไรนะครับเขาต้องการ ยังไงต่อนะครับ เราก็มาดูพฤติกรรมของเพื่อนๆนะครับดูสถานการณ์จริงนะครับว่าเขาต้องการยังไงนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ยังไม่กล้าออกถนนจริงนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เราต้องยังไงนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมากกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์จริงเข้าให้นะครับก็จะรู้ว่าอ๋อมันต้องประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งนะครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ